เรามาทำข้าวผัดกุนเชียงกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ กระเทียมค่ะ แล้วก็นำกุนเชียงลงทอดพร้อมกับกระเทียมนะคะ ทอดไปด้วยกันค่ะ ด้วยไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรง นี่ก็เป็นเทคนิคอันหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ข้าวผัดกุนเชียงเราอร่อย ก็คือเรานำกุนเชียงมาทอด มาทอดกับกุนเชียงก่อนนะคะ จนให้กุนเชียงสุกนะคะ ด้วยไฟกลางไปค่อนข้างอ่อนค่ะ แล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอกุนเชียงสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาข้าวลงค่ะ อาจจะใช้ข้าวเย็น หรือข้าวแช่ในตู้เย็น หรือข้าวผัด ข้าวหุงใหม่ๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวก เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะเอาไข่มาเคลือบข้าวนะคะ ไข่ที่เราตีเอาไว้ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนข้าวไม่แฉะ ให้ข้าวมีความแห้งในกระทะค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ ข้าวจะไม่ติดกระทะเลยค่ะ ทำวิธีนี้นะคะ เป็นเทคนิคอันหนึ่งที่ทำให้ข้าวไม่ติดกระทะค่ะ แล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆจนข้าวมีความแห้งขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ ใส่มะเขือเทศค่ะ เราจะชิมดูก่อนนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ ข้าวจะไม่ติดกระทะ จากนั้นเราก็จะ ตามด้วย หอมซอยนะคะ หอมซอยลงไปค่ะ